สวัสดีครับพี่น้อง นี่ก็เป็นวันหยุดอีกมื้อหนึ่ง แม่นมื้อหนึ่งพี่น้อง เข้ามื้อที่สองแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเกลือไก่พี่น้อง ตามมาครับ แดดเปรี้ยงๆ เลยพี่น้องเอ้ย เห็นป่าหญ้าบ่พี่น้อง เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งไก่เฮาครับพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่พี่น้อง เบิ่ง ไก่ไปอย่างหลายเด้อพี่น้อง พ่อใหญ่ปล่อยไก่ออกแล้วพี่น้องเอ้ย ไปไสบุนี่บ่ล้อมไว้ บ่เอานี่ออกเลย พุ่นออกไปหลายตัวพี่น้อง พุ่น แต่ออกนอก ออกไปทางใดล่ะ ฮะ พอมึงก็ปล่อยออก แม่กำลังงามๆ พี่น้อง งัวเพิ่นก็กินจนบ่อยากเลยหญ้าพี่น้องเอ้ย หญ้าหลายโพด เอากิน เดี๋ยวไปเอามีดมาผ่าให้เพิ่นก่อนพี่น้อง มักกินแตงโมพี่น้อง ไปกิน เห็นไหม เห็นไหม ไป กิน กินแตงโมพี่น้อง ไก่ เออ สองตัวนี่บ่ต้องกินดอก ออกไป กิน งัวก็อิ่มหญ้าแล้วพี่น้อง มันบอกงัวบอยนอนดู ทีนี้ก็อยากกินแตงโมอีก หัวโยง หัวโยงมันขอกินแตงโมพี่น้อง หัวโยง แทงหัวบอยดิ หัวบอย หัวบอยนอนเฉยเลยหัวบอย พวกมันออกมากินเต็มเลยพี่น้อง แตงโม พ่อใหญ่เวลาปลด อันนี้ลงสงสัยลืมพี่น้อง คุณไก่ออกไป โอ้ย พ่อใหญ่นี่ ขี่มอไซค์ไปไสบุ กำลังพองามๆพี่น้อง โลกว่าประมาณนี้แหละ เฮ้ย ออกไปทำไม นะ นี่แหละพี่น้อง วันหยุดก็อยู่กับงัวกับไก่อยู่นี่แหละพี่น้อง บ่ได้ไปทางไหน ลูกเพิ่นจักโตมา หนึ่ง สอง สาม เจ็ดโต แปดโตพี่น้อง เหมือนไป เหมือนเลยจะเก็บคู่เด้อ ไปตูพี่น้อง ต้นบักนาว ย้ายออกมาแต่ในบ้านหมดแล้วพี่น้อง บ้านป่าบ้านสวน นี่แยกออกแป๊บเดียวงามแล้วพี่น้อง เป็นตูแล้ว อยู่ใบแมงลักนี่แหละ ต้น เห็นบ่ มันใหญ่แล้ว เสียหุ่นไว้ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งใกล้ๆ นะพี่น้อง งาม ไอ้ตัวลาวเนี่ย ถ้าเฮาเอาออกมาจั่งซี้ แยกออกมาเพิ่นงามไวพี่น้อง อยู่ในแปลงเพิ่นบ่งามดอก นั่นก็มัน 5 นาที 2 คิวพี่น้อง ปลูกไว้ถ่ากิน งามแล้ว หญ้าก็ตัดแล้วพี่น้อง นี่ชุดใหม่กำลังสิขึ้น ว่านว่าบ้านสวนก็ตัดอยู่ฝั่งมุมนั่น เอามาบ่หลาย จักสองรถไถก็พอ มันกินบ่เบิดดอกพี่น้อง ข้าวบวบมัน ครับ คลิปนี้ก็สิบ่ยาว สั้นๆ พี่น้อง ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งจั่งซี้ดอก ตอนสายๆ วันหยุด ก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง ถ้ามักก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อพี่น้อง ขอบคุณครับ